วันนี้ก็อยู่น้องอีแล้วก็น้อง
หมี่เกี๊ยว
วันนี้เราจะมาสอนหาความลับใน Brookhaven นะคะ วันนี้จะมาสอนหาอะไรคะ
ชิปบ็อก
Shift Lock นั่นเองอุ้ย bug อะ เฮ้ย
เอาใหม่ซิเอาใหม่ซิทำไงให้กีทำไงอ่ะ
แล้วก็เดินสู่น้ำไปเลย
เอา
โอเคนะคะ วันนี้น้องอีนะคะ จะมาสอนหา Shift Lock กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ซูมลงไป แบบนี้ มุ่งหน้าไปที่ชิงช้าที่มันยังนิ่งอยู่นะคะ แบบนี้เนี่ยเราจะไปไม่ได้นะคะ เข้าไปเลย อ่ะให้ชิงช้าหมุนก่อนนะคะ วิ
โอ้
วิ
เอาหัว
โอเคกระโดดเลย นี่ค่ะทุกคนได้ Shift Lock แล้วนะคะ
ไหนขอดูชิปล็อกหน่อย
นี่ไงคะมันจะไม่เห็นหน้าเราเราก็จะเล่นง่ายขึ้นเลย เราก็จะสามารถแบบกระโดดหันหลังได้ แบบนี้
โอ้ย
และต่อไปนะคะ อุ้ย ทำ Shift Lock ของนี้เลย เราจะมา ให้ดูกันนะคะว่า Brookhaven เนี่ยมีอัปเดตแล้ว <laughs> นะคะ เราไปดูกัน ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปที่ทรงผมก่อนนี่น้องมีเยอะมาก เยอะมากเลย เยอะมาก
ไม่มีทรงผมผู้ชายเหรอ
มีสิ นี่ก็นะคะก็จะเป็นแว่นตาเนี่ยทุกคนเยอะมาก เดี๋ยวก่อน โอเคนะคะ
อ่า
เดี๋ยวไปดูต่อกันเลยน้องอีอยากได้อะ อะไรสักอย่างแต่ไม่เป็นไร นี่นะคะก็จะเป็นกระเป๋า มีทักซิโดแซมด้วยเพื่อนน้องอีชอบมาก
วันนี้เราจะมาทำช่องอะไรคะ
ช่องอะไร
ไม่รู้
โอเคนะคะ ต่อไปเราก็จะไปดูกระเป๋าด้านหน้ากันเลยนะคะ ก็น่ารักเกิน โอ้อยากเป็นบานาน่า
<laughs>
น่ารัก แล้วก็จะเป็นบานาน่ากันเลยนะครับ
บานาน่าบานาน่าบานาน่า
น้องอีจะมาสอนทำความลับนะคะ ก่อนอื่น เราก็จะเอาเศษรถนี้ขึ้นมาก่อน แล้วก็หารถ นี่จักรยาน จักร น่าจะอันนี้ปะ ชุบ ไม่ก็หรือว่ารถคันนี้เนาะ ไม่ได้เนี่ย มันต้องเป็นคันไหนสักคันเนี่ยแหละค่ะทุกคน แต่มันเนียนมาก มันเป็นอันเล็กๆ นี้หรือเปล่า เหมือนจะเป็นอันนี้นะ ใช่แล้วทุกคนอันนี้นี่
เนียนจริง
ดูทุกคนอย่างเนียนเลย โอเคนะคะ จะไปสอนหาความลับอันต่อไปกันเลยนะคะ ไม่ใช่สิ พามาทัวร์ดูก่อน นี่นะคะ น้องอัปเดตไว้เยอะมาก คือชอบมากอะ่ะ แต่น้องหมีมันพรีเมียมนะคะ ก็โอเคอยู่แหละ มีของเยอะ น่ารัก
น่ารักปุยมุย
โอเคนะคะ ต่อไป อุ๊ยไอติมอร่อย นี่นะคะ ต่อไปนะคะเรานะคะก็จะพาไปดูกันนะคะ เวลาเราเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนนะทุกคน เราก็แค่ reset เป็นตัวสีดำโอเค ตามมา แล้วก็ขึ้นไปบนนี้ ขึ้นไม่ได้แหละ เห็นไหมตรงนี้ก็เนียนมาก โอเคนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องหมีด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน จุ๊บจุ๊บ